โอ้ย หิวข้าวเด้ มีหยังมากินเนาะ
เอานี่ ปิ้งปลาตะเพียน สุกๆ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ
บ่ บ่มักสุก มักแต่แนวดิบๆ โอ้ย หิวข้าว
เอาสั่นปลาจ่อม
เออ จังซี่แน่แหม แนวมัก
ไม่ ไม่ให้กิน
เอาปลาแดกดิบๆ
ป๊าด ปลาแดกเป็นตาแซ่บแท้
เอาสั่นก้อยปลาตะเพียน
มึงเป็นหยังหลายบ่นี่ กูหิวข้าว
พ่อไม่กลัวเป็นพยาธิใบไม้ในตับเหรอ
กูบ่ย้านดอก ซุมื้อนี้หมอเก่งแล้ว กูมักมันแซ่บ มันได้กินไว มันสดชื่น
ถ้าพ่อรู้แล้ว พ่อจะเลิกกินไหม
บ่ พ่อเลิกบ่ได้ มักกินของดิบหมดใจไปแล้ว
แล้วพ่อจะทำยังไง ถ้าพ่อไม่กลัว เดี๋ยวหนูจะบอก พยาธิใบไม้ในตับมีสีแดง ส่วนใหญ่พบที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พยาธิอาศัยอยู่ท่อทางเดินน้ำดีในตับ ตอนแรกไม่เกิดอาการ พอนานๆ ไปจะเจ็บหน้าท้อง ถ้าปล่อยไว้นานอาจเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีและอาจถึงตายได้ เราสามารถป้องกันคือหันมากินอาหารปรุงสุกแทน กินปลาสุกจ้าปลอดภัย กินปลาสุกจ้าสบายใจ กินปลาสุกจ้า ห่างไกลจากโรคพยาธิใบไม้ในตับ และมะเร็งในท่อน้ำดี
ซั่นเอาปิ้งปลามา